โค้ชคีย์บอร์ด
เพื่อนๆครับ อีกไม่กี่วันครับการแข่งขันสุดมันที่ยิ่งใหญ่ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับกับ PUBG Continental Series Apac ครั้งที่ สี่ เลยครับซึ่งต้องบอกว่าการแข่งขัน Apac เป็นการแข่งขันระดับเอเชียแปซิฟิกเลยครับที่รวบรวมทีมระดับประเทศมาแข่งขันกันเพื่อหาความเป็นหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับโค้ชคีย์บอร์ดอยากเล่าครับวันนี้พวกเราจะหยิบยกกฎกติกาการแข่งขันรูปแบบใหม่ของเกม PUBG ซึ่งจะเริ่มใช้ในการแข่งขัน Apac สี่ ที่กำลังจะเริ่มขึ้นวันที่ สิบ มิถุนายนนี้เลยครับจากเดิมครับที่นับเป็นจำนวน kill และจำนวน rank point มากที่สุดถึงจะเป็นแชมป์ในรายการครับเพราะฉะนั้นครับพวกเราเชื่อว่าใครหลายคนยังไม่รู้แน่นอนครับว่ากฎใหม่นับคะแนนยังไงและมันจะสนุกแค่ไหนและสุดท้ายแล้วครับใครจะคว้าแชมป์ของรายการนี้ไปหากดูแล้วชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเลยครับพร้อมแล้วเลยก็ลุย รูปแบบการแข่งขัน Apac สี่ ครับ PUBG Continental Series Apac ครับใช้รูปแบบการคิดคะแนนแบบใหม่ More Chicken Rules หรือเรียกสั้นๆว่า เอ็ม ซี Rules นั่นเองครับนับการคว้าแชมป์กินไก่สำคัญที่สุดเลยครับรูปแบบการแข่งขันครับแข่งขันทั้งหมด สาม สัปดาห์ สัปดาห์ละ สอง วันครับทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ครับรวม หก วัน แข่งวันละ หก แมตช์นะครับรวมทั้งสิ้น สามสิบหก แมตช์นั่นเองโดยโซน Apac ของพวกเราครับจะเริ่มแข่งขันกันวันที่ สิบ มิถุนา สิบเอ็ด มิถุนาครับ สิบเจ็ด มิถุนา สิบแปด มิถุนา ยี่สิบสี่ มิถุนาและ ยี่สิบห้า มิถุนาครับเริ่มการแข่งขันตั้งแต่ หกโมงเย็นเป็นต้นไปเลยครับแข่งวันละ หก เกมดูกันแบบไม่โคตรจะจุใจเลยเลยครับซึ่งการแข่งขันครับจะแยกออกเป็น สาม สัปดาห์ โดยอันดับครับจะถูกรีเซ็ตเมื่อจบสัปดาห์นั้นๆนะครับ ย้ำนะครับว่าจะถูกรีเซ็ตเมื่อจบสัปดาห์นั้นๆนะครับ โดยอันดับประจำสัปดาห์จะถูกกำหนดตามเกณฑ์ดังนี้เลยครับ หนึ่ง จำนวน chicken dinner ครับ ก็คือจำนวนการคว้าไก่ที่ได้ในแต่ละแมตช์นั่นเองครับ สอง คะแนนค่าสะสมครับ ต้องบอกว่าแบบนี้นะครับคะแนน kill ยังสำคัญอยู่มากเลยครับ เพราะสัปดาห์หนึ่งต้องอย่าลืมครับว่าแข่งแค่ สิบสอง เกม น่าจะมีทีมที่ได้ไก่เท่ากันหลายทีมเลยครับ ยังไงก็ต้องไปวัดกันที่คะแนน kill อยู่ดีเลยครับสาม อันดับของทีมในนัดสุดท้ายที่แข่งขันด้วยกันสำหรับข้อสามนะครับก็คือสมมุติว่าในสัปดาห์หนึ่งแข่ง สิบสอง แมตช์ครับถ้าผลออกมามีทีมที่จำนวนไก่เท่ากันจำนวน kill เท่ากันก็จะมาดูว่าในเกมสุดท้ายก็คือเกมที่ สิบสอง ของสัปดาห์นั้นๆเลยครับใครจบอันดับได้สูงกว่าก็จะได้เงินรางวัลประจำสัปดาห์ไปสะสมเลยเลยครับต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับกฎนี้เงินรางวัลครับจะถูกสะสมตามอันดับที่ทำได้ในแต่ละสัปดาห์ครับการตัดสินแชมป์ของซีรีส์นี้ครับจะพิจารณาจากทีมที่ได้เงินรางวัลสะสมทั้งสามสัปดาห์มากที่สุดครับโดยจะได้รับเงินรางวัลโบนัสแชมป์เพิ่มอีก สองหมื่น เหรียญครับผม ได้ไปทีที่บอกเลยว่าคุ้มตลอดชีวิตเดี๋ยวทางเราครับจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันอีกครั้งนะครับการแข่งขัน Apac สี่ ครั้งนี้ครับใครที่คว้าไก่ได้ก็จะได้เงินรางวัลไปสะสมทันทีครับหากทีมไหนมีเงินรางวัลสะสมมากที่สุดสามสัปดาห์ก็จะเป็นแชมป์ของรายการนี้ไปเลยนะครับซึ่งทีมไหนที่คว้าไก่ได้ก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเอง และสิ่งที่น่าจับตามองทีมไทยทั้ง ห้า ทีมเลยนั่นก็คือสไตล์และวิธีการเล่นของแต่ละทีมครับจะเปลี่ยนไปมากครับจากรายการ PUBG Thailand Series ครับพวกเราเชื่อว่าหลายๆทีมจะเล่น safe กันมากขึ้นครับเอาชัวร์มากขึ้นการตีบ้านชาร์จบ้านในช่วง phase แรกๆจะลดลงและแต่ละทีมจะทีมกลางวงอย่างดุเดือดใน phase สุดท้ายอย่างแน่นอนเลยครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับโค้ชคีย์บอร์ดอยากเล่ากับกฎกติกาการแข่งขันรูปแบบใหม่ของเกม PUBG ในการแข่งขัน Apac สี่ ครั้งนี้ครับยังไงครับพวกเราชาวโค้ชคีย์บอร์ดก็อยากให้เพื่อนๆครับช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์ทีมไทยทั้ง ห้า ทีมครับในการแข่งขันศึกนี้ด้วยนะครับมีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเดเทดเกมมิ่งแอคแท็กออราว Magic อีสปอร์ตและชาร์เปอร์อีสปอร์ตครับก่อนอื่นเลยครับต้องบอกว่าไม่ toxic ครับเชียร์ไทยไปให้สุดและเราจะเป็นแชมป์ในรายการนี้ไปด้วยกันครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ